TCAS คืออะไรต้องเตรียมอะไรใน TCAS สวัสดีครับ พี่แฮนด์ Eduzones นะครับวันนี้พี่แฮนจะมาเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับระบบ TCAS นะครับ ระบบ TCAS นะครับเริ่มใช้ปีแรกปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับเหตุผลนะครับหลักๆเลยมี สอง เหตุผลที่ต้องมาใช้ระบบนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สองนะครับเพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับความเหลื่อมล้ำคืออะไรก็คือนะครับในยุคก่อน TCAS นะครับก่อนปี หกหนึ่ง นะครับน้องๆที่อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะมีอยู่ สอง เส้นทางหลักก็คือ หนึ่ง คือ admission สอง คือการสอบตรงนะครับซึ่งวิธีนี้ครับ ในการสอบตรงเนี่ยนะครับเป็นวิธีที่นะครับทำให้น้องหลายคนนะครับสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปอย่างสูงครับเพราะว่าการสอบตรงเป็นวิธีที่การ การสอบตรงครับเป็นวิธีที่มหาวิทยาลัยเปิดรับเองนะครับรับสมัครเองนะครับออกข้อสอบเองฉะนั้นน้องๆที่ต้องการสอบเข้าต้องเดินทางมาสอบเช่น สมมติมหาวิทยาลัยอยู่กรุงเทพครับน้องๆที่อยู่เชียงใหม่อยู่หาดใหญ่อยู่ขอนแก่นนะครับก็ต้องเดินทางมาสอบที่กรุงเทพนะครับนอกจากเสียค่าสมัครแล้วครับต้องเสียค่ารถแล้วก็ค่าที่พักด้วยครับทำให้น้องๆหลายคนตกขบวนนะครับไม่สามารถมาสอบได้เพียงเพราะว่าไม่มีเงินนะครับสองก็คือนะครับในยุคก่อนก็คือนะครับน้องๆที่สอบติดนะครับเพราะน้องๆมีเงินมากพอนะครับน้องๆสามารถสอบติดแล้วสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ทุกที่ที่น้องๆสอบติดนั่นหมายความว่าถ้าพี่แฮน เก่งและรวยอ่าครับสอบติดสิบที่นะครับพี่แฮนสามารถนะครับ ยืนยันสิทธิ์ได้ทั้งสิบที่เลยซึ่งนะครับการทำแบบนี้นะครับทำให้เกิดการที่เรียกว่าการกักสิทธิ์เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าพี่แฮนนะครับติดสิบที่ก็จริงแต่สามารถนะครับไปเรียนได้เพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นเท่ากับอีกอีกเก้าที่พี่แฮนไม่สามารถไปเรียนได้แต่พี่แฮนก็คือทำการกักสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือที่มาของระบบ TCAS นะครับทีนี้นะครับน้องๆที่เข้ามาสู่ในระบบนี้ครับน้องๆต้องเตรียมตัวอย่างไรครับหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดก็คือ การมีเป้าหมายครับการรู้จักตัวเองนะครับเพราะว่าแต่ละรอบ TCAS นะครับมีทั้งหมดสี่รอบด้วยกันครับซึ่งแต่ละรอบนะครับก็มีความแตกต่างกันไปนะครับตามความถนัดของแต่ละบุคคลครับรอบแรกก็คือรอบ portfolio ครับจริงๆอ่ารอบนี้ครับชัดเจนมากครับว่ารอบนี้เป็นรอบของน้องๆที่มีความสามารถพิเศษนะครับนักกีฬานักดนตรีหรือว่าน้องๆที่เกรดดีเกรดสวยเรียนเก่งนะครับหรือว่ามีคะแนนสอบทางภาษาอังกฤษนะครับน้องสามารถนะครับใช้นะครับความพิเศษเหล่านี้นะครับเลือกนะครับอสอบในรอบนี้ได้คือรอบ portfolio นะครับสองคือรอบโควต้าครับรอบนี้เป็นรอบที่เปิดรับเนาะครับน้องๆในพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่ใกล้เคียงติดกับมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนที่มีโควต้าจับมือกับมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะใช้คะแนนสอบทั่วไปเช่น ที แกต ที แพท หรือว่า A-Level นะครับรอบสามครับเป็นรอบประลองยุทธนะครับรอบนี้เป็นรอบใหญ่ก็คือรอบ Admission นะครับรอบนี้น้องๆนะครับจะแตกต่างจากทั้ง ทั้งสิ่งทั้งทั้งสี่รอบเลยเพราะว่ารอบนี้นะครับคือว่ารอบหนึ่งรอบสองรอบสี่เนี่ยนะครับน้องสมัครโดยตรงกับมหาวิทยาลัยครับแต่ว่ารอบนี้น้องๆต้องมาสมัครในระบบของ MyTCAS นะครับรอบนี้ครับเลือกได้สิบอันดับเลือกแบบมีลำดับติดตามอันดับที่เลือกอ่านะครับฉะนั้นรอบนี้น้องๆต้องโฟกัสดีๆนอกจากมีคะแนนแล้วต้องมีสติในการเลือกมีการวางแผนให้ดีครับสุดท้ายคือรอบสี่นะครับรอบ Direct Admission นะครับหรือว่ารับตรงอิสระรอบนี้ก็เป็นคล้ายๆรอบเก็บตกนะครับน้องๆที่ไม่ติด ครับหรือว่ารอบมหาวิทยาลัยมีที่นั่งเหลือก็จะมารับสมัครในรอบนี้รอบนี้ก็จะใช้นะครับเอ่อข้อสอบต่างๆเหมือนกันเหมือนเดิมครับคือ ที แก ที แพท หรือว่า A Level นะครับ สิ่งสำคัญสุดๆนะครับในระบบ TCAS นะครับก็คือการบริหารจัดการสิทธิ์อ่านะครับการยืนยันสิทธิ์การสละสิทธิ์การคืนสิทธิ์ การไม่ใช้สิทธิ์นะครับฉะนั้นน้องต้องไปศึกษาแต่ละความหมายให้ดีๆนะครับพี่แอนมีคลิปที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับเพราะว่าทุกปีนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับมีน้องหลายมีพี่ๆหลายคนเนาะนะครับที่สอบติดแต่ไม่มีที่เรียนเพราะว่าบริหารจัดการสิทธิ์ไม่เป็นครับ TCAS นะครับมีการยืนยันสิทธิ์ทุกรอบน้องๆต้องไปศึกษาให้ดีว่าเอ๊ะนะครับรอบนี้ติดรอบนี้นะครับสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ในวันไหนนะครับน้องๆต้องยืนยันสิทธิ์นะครับในวันเวลาที่กำหนดเท่านั้น เช่นเดียวกับการสละสิทธิ์ ครับก็จะมีวันเวลาเวลาบอกฉะนั้นน้องๆที่สอบติดแต่คิดว่าอ๋อพี่ไฮครับ สอบติดแล้วนะครับจ่ายเงินแล้วนะครับมีที่เรียนแน่นอนใจเย็นครับน้องครับใจเย็นครับน้องต้องนะครับต้องไปยืนยันสิทธิ์ด้วยอย่าลืมนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในระบบ TCAS ครับ